ต่อไปโซนเครื่องเขียน
โซนเครื่องเขียนนะครับอีกคลิปนะครับ
ก็จะมีของเล่นอะไรวางไว้ข้างล่าง
มีอะไรมั่งครับ
มี ที่หยอดกระปุกแล้วก็มี อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะแม่
จิ๊กซอว์ไม้
จิ๊กซอว์ไม้แล้วก็มีอันนี้เวลาเข้าป่าของเล่นเป็นสติกเกอร์ อันนี้เป็นกระดาษ2 แผ่นบาท
โอเค
อันนี้ลิปอันนี้อะไรก็ไม่รู้ปากกาเมจิก20 อันนี้ดินสอทั้งหลายดินสอเยอะมาก
โอเค โอเค
ปากกาดินสอดินสอควิดลิปควิดกระสงหน้า ก็ ไม้บรรทัด
โอเค
อันนี้เหมือนเดิม
โอเคครับ
สีดินสอ หมดแล้วแค่นี้แหละ
แล้วขนมอีกครับโซนขนม
มีเยอะเยอะหลายอย่างเลย เยอะมาก
เยอะมากนะครับ
เยอะจัดอะ
โอเคแล้วโซนเครื่องดื่มล่ะครับ
ดื่มก็ อันที่มาใหม่นะคะแถมอร่อยด้วยนะคะอันนี้ อย่าลืมมาซื้อกันนะคะอันละ19 บาทอร่อยมากคุ้มอร่อยจริง
รสอะไรครับ
รสเลมอน
อร่อยมากอะครับ
อร่อยจริง
โอเคพี่เปา confirm นะครับ
อร่อยจริง
แล้วก็มีอะไรอีกครับมาใหม่
ไม่มีอะไรมาใหม่บ้างแล้วครับ
อ๋อ นี่ครับ นี่ครับมาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้มีกุ้งจริงด้วยเหรอครับ
กุ้งกิ้ง เหลืออันเดียวครับ
<laughs>
ที่ขนมมันไม่ควรมาอยู่โซนนี้นะ
มันต้องแช่ช่องฟรีซครับ เอ้ยแช่ตู้เย็นครับ
มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไป
โอเค อ๋อ นี่ขายอันนี้ด้วยเหรอครับ นี่โซนอะไรครับพาเพื่อนๆไปดู
ของใช้ครับ
ของใช้มีอะไรมั่งครับ
มีทุกอย่างเลยครับข้างหน้าก็จะเป็นอุปกรณ์ทางการดิน
นะ อ๋อ ดูตอนทัน
ทำดิน
ดินอ๋อ ทำดิน
หรือบางอย่างก็ไม่ใช่ทำดินไปทาสีอะไรพวกนี้เนี่ยอย่างนั้น
อ๋อ
อันนี้เก่ามากแล้วนะแม่
อ๋อ
เก่ามากว่าจะซื้อมาให้เอง
อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค
ทางนี้ก็มาเดินมาดูได้เลยครับมีมีดด้วย
นะครับ ครับเขาพาแนะนำครับ เขาพาแนะนำมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวดูทางหน้า มีอะไรบ้างครับ
มีเยอะเลยครับกาวยังมีนะครับ เมื่อกี้หันไปดู นี่อันนี้ใช้ดีนะ
อ๋อโอเค
อันนี้ก็ เวลาจะทำน้ำเต้าหู้พี่ปอก็ใช้อันนี้
อ๋อ ไม่ใช่ครับ อันนี้ลูกประคบครับ คนละอย่างครับ นี่ลูกประคบครับ
จะทำอะไรก็ได้เลย
โอเค อะไรอีกครับ
ทางนู้นก็มีที่ใส่ดินอะไรต่างๆจบแล้ว
อ๋อ เหรอครับ อ๋อลูกค้ามีไหมครับ
มีที่ล็อก นี่มีที่ล็อกกุญแจบ้าน
อ๋อ โอเค นี่หันมาดูกล้องดูหน่อยครับ ให้กล้องดูหน่อยครับ โอเค แล้วขนมอะไรอันแซ่บๆครับ
มันไม่ค่อยมีเนาะ
ฮะ
มี
อ๋อ
อันนี้ห้ามซื้อไปกินเลยนะ
เพราะมันเป็นยังไง
เด็กๆห้ามซื้อไปกินนะ
เพราะว่า
ดูนี่นะ สาหร่ายบวก
รีวิว ครับ
สาหร่ายบวก
บวกอะไรครับ รีวิวอยู่ครับ
อะไรอ่ะ
มา
ที่เขาวาซาบิ
อ๋อเด็กๆห้ามซื้อไปกินใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยพี่เปากินได้
โอ้ต้องเด็กอายุเท่าไหร่
6 ขวบ
6 ขวบขึ้นไปถึงกินได้นะครับอะไรอีกครับที่เด็กห้ามกิน
ไม่มีแล้วครับ
อันไหนไม่มีประโยชน์สำหรับเด็กครับ
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อมีแต่มีประโยชน์เหรอครับแล้วอันไหนแซ่บสุดครับขนม อ๋อ โอ้พี่เปาชิมแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็ สองอันนี้สองอันนี้
อ๋อโอเค
อร่อย
อ๋อเดี๋ยวเขาเก็บก่อนนะครับถุงละเท่าไหร่ครับพี่เปา
ถุงละ5 บาทครับ
อ๋อถุงละ 5
2 ถุง 10ครับ
2 ถุง 10 บาทลดได้ไหม
ไม่ได้ครับ
แล้วถ้าไม่มีตังค์อ่ะซื้อได้ไหม
ถ้าเป็นแฟนคลับพี่เปาก็พี่เปาก็จะให้อยู่
อ๋อถ้าเป็นแฟนคลับพี่เปาก็จะให้เลย อ๋อใครมาร้านพี่เปาต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับพี่เปาใช่ไหมครับพี่เปาถึงจะให้กินฟรี อ๋อต้องจ่ายเงินไหมครับ
แม่มาดูนี่อันนี้มันทำน้องมาดู
เออไม่เป็นไร
อันนี้มันตำน้อง
เออไม่เป็นไรเดี๋ยว
น็อตมันออกมา
เออ นะครับ
เนี่ยตรงเนี้ยมันตำน้องมันตำนิ้วหนู
อืม อ๋อเหรอครับอืม อืม โอเคเดี๋ยวให้ป้ามาทำให้นะครับไป อย่าดึงออกมาอะไรอีกครับ อะไรอีกครับแล้วก็โซนนี้ขายไข่เบอร์อะไรครับพี่เปา
เบอร์ นี่ไม่มีใคร
นี่
เบอร์ 0ครับ
อ๋อเบอร์0แผงละ100เท่าไหร่ครับ ตายเขาก็วิ่ง
เดี๋ยวครับ
ไปดูก่อนครับ พ่อค้าครับพ่อค้า
138ครับ
อ๋อ138มาซื้อไข่ ร้านพี่เปาได้นะครับแล้วหน้าร้านพี่เปาขายอะไรมั่งครับ
หน้าร้านก็จะมีฝรั่งแต่ฝรั่งอยู่นี่พี่เปายังไม่ค่อยขาย
อ๋อ อ๋อ
วางไว้ก่อน
อ๋อ
นี่มีตะวันแล้วก็
อ๋อตะวัน
ของกิน
5 บาทนะครับอ๋อ
แล้วของใช้
อ๋อ
ข้างบนก็จะเป็นของกินบ้างของใช้บ้าง
อ๋อแล้วมีน้ำขายไหมครับพี่เปา ขายแพ็คเท่าไหร่ครับนูนน้ำพี่เปาเอาพาเพื่อนๆไปดูน้ำก่อนแพ็คเท่าไหร่ครับ
นี่ครับ แพ็คละ
แพ็คเท่าไหร่ครับ
30ครับ
อ๋อแล้วมีทำไมมีเยอะจังเลยครับ
มาดูแพ็คละ 30ครับ
ดูค่ะ นี่
ส่วน1 ขวด5 บาทครับ
อ๋อ1 ขวด
ขวดใหญ่10ครับ
อ๋อขวดใหญ่10 บาทขวดเล็กเท่าไหร่ครับ
ขวดกลาง5 บาทครับ
อ๋อ5 บาทสำหรับแช่ตู้เย็นใช่ไหมครับ
ตู้เย็นนี้นะครับนี่
อืมถ้าเป็นแพ็คละ
แพ็คละ
30อ๋อโอเค
30มีโออิชิ
อ๋อมีโอชิแซ่บไหมครับรสนี้
แซ่บนี่
อ๋อโอ้มีน้ำโค้กด้วยนะครับ
ใช่แล้วทางนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มกาแฟ
อ๋อกาแฟ
ผู้ใหญ่
อ๋อสำหรับผู้ใหญ่เด็กๆกินได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับแล้วนี่กะละมังมีขายกะละมังด้วยเหรอครับ อ๋ออันละเท่าไหร่ครับกะละมัง
30
อ๋อ30แต่กะละมังเอาไว้ทำอะไรมั่งครับ
ไว้ใส่แล้วก็ซักผ้า
อ๋อซักผ้าแล้วมีอะไรอีกครับอันแนะนำอีกครับเดินไปครับ
รวย
อ๋อกลวยนะครับ20 บาท
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามอะไรครับ
BB อั่งเปาบาย
ไปแล้วครับสวัสดีครับ